สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ เห็นหน้าแม่เปแบบนี้ แน่นอนเรากำลังอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ แต่วันนี้เป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ มาดูกันซิว่าวันนี้แม่เปจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เรายังอยู่ในเรื่องของการหาผลคูณนะคะ ของจำนวน1หลักกับ2หลักนะคะ โดยวิธีตั้งคูณนั่นเองนะคะ แต่รอบนี้มีการทดนะ พร้อมหรือยังเอ่ย จะพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ แบบมีการทดที่เรียนต่อมานี้จะเป็นยังไงนะคะ เราดูก่อนนะคะ เวลามาตั้งนะคะ จะเป็นเช่นเดียวกับการบวกและการลบเลยนะ เป็นเหมือนกันเลย คือ1 เด็กๆจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันเสมอนะคะ หลักหน่วยก็ต้องตรงหลักหน่วย หลัก10ก็ต้องตรงหลัก10แค่นั้นเองนะคะ หลักการง่ายๆนะคะ เมื่อเด็กๆตั้งตรงแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าเครื่องหมายคูณของเราเนี่ยมันเริ่มแตกต่างไปจากบวกจากลบใช่ไหม แม่เปจะมีทริคง่ายๆนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะ ในการคูณนะคะ ในการคูณ เราจะต้องไปเยี่ยมให้ครบทุกหลัก จำไว้นะคะ เราจะต้องเดินไปเยี่ยมเพื่อนบ้านเนี่ยให้ครบทุกหลัก ถ้ายังเดินไปไม่ครบตอบไม่ได้นะเรามาดูกันสิว่าจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนี่ย ทำยังไงให้ครบนะคะขั้นตอนแรกเลยเมื่อเราเอาตัวตั้งนะคะ 15 คูณด้วย 3 ตั้งแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะคนเก่ง เอาตัวคูณนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ จับคูณขึ้นไปทีละหลักนะคะ โดยการเริ่มจากหลักหน่วย เหมือนบวกกับลบเลยนะคะ โดยการเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ 3 ไปคูณกับ 5 เอ๊ะ เด็กๆคูณได้ไหมเอ่ย ได้เท่าไหร่กันคะ 3 คูณกับ 5 ของเราได้15 15 ของเรานะคะ มี 1 กับ 5 เด็กๆคะเวลาเรานำไปใส่ผลลัพธ์นะคะ เราจะใส่แค่หลักหน่วยหลักเดียวก่อน เหตุผลเพราะว่าเราต้องคูณในหลักถัดไปแล้วค่อยนำมาบวกเพิ่มนะคนเก่ง โอเคไหมคะ ในที่นี้ 3 คูณ 5 ได้ 15 จับ 5 ทดไป 1 ทดเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบหรือคูณนะคะ เราคิดหลักไหนไปทดในหลักถัดไปนะคะ เราคิดในหลักไหนเราก็แค่ไปทดในหลักถัดไป เพราะฉะนั้นในที่นี้ไปทดในหลัก10นั่นเองนะคะ หลังจากนี้ขั้นตอนที่2นะคะ จับ3ไปคูณกับ10 บอกแล้วใช่ไหมว่าเราต้องไปเยี่ยมเพื่อนบ้านให้ครบนะ เราไปหลักหน่วยแล้วเราจะไม่ไปหลัก10ไม่ได้นะคะเราไปหลัก10กันค่ะ โดยการนำ3ไปคูณกับ1 3 1 ได้ 3 เราจะมาตอบด้านล่างให้เป็น3เลยได้ไหม No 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 ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทำไมลูก เรามีตัวทดอีก1ดังนั้น 3 เราต้องบวกตัวทดอีก1คำตอบที่เราได้ด้านล่างจะต้องเป็น 4 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้3คูณ15 เราจะได้คำตอบคือ 45 เอ๊ะเด็กๆขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนที่แม่เปอยากจะฝากให้เด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆเห็นไหม ว่าประโยคสัญลักษณ์ของเราคือ3คูณ15 แบบนี้ นะคะ โจทย์ของเราคือ3คูณ15 เอ๊ะแต่ทำไมเวลาเรามาตั้งเรานำ15 ขึ้นก่อนแล้วค่อยคูณด้วย3 เด็กๆคะในเรื่องของการคูณนะคะ ในเรื่องของการคูณนะคะ ก็คือการบวกนะคะก็คือการบวกนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นการบวกที่มากนะคะ เป็นบวกที่บวกแบบเยอะๆเลยนะคะ เราเลยนำบวกเนี่ยนะคะมาแปลงมาเปลี่ยนแปลงเป็นการคูณแทนนะคะ การคูณความหมายก็คือเป็นการบวกเพิ่มทีละมากๆนั่นเอง เราจะล่นเวลาโดยการมาคูณแทนนะคะนะ เราก็จะได้คำตอบได้เร็วขึ้นดีกว่ามานั่งบวกซ้ำๆๆๆๆจนกว่าจะได้คำตอบนะคะ วิธีการนะคะ ข้อสังเกตให้เด็กๆดู ไม่ว่านะคะ โจทย์เราจะมาเป็นตัวตั้งน้อยกว่า หรือตัวตั้งมากกว่าก็แล้วแต่เด็กๆสามารถสลับได้นะคะ เด็กๆสามารถสลับได้โดยการเอาตัวตั้งมากกว่าตั้ง แล้วค่อยคูณกับตัวน้อยกว่าได้ ในกรณีแบบนี้นำ15 ขึ้นแล้วค่อยคูณด้วย 3 ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะสลับโจทย์ยังไงคำตอบจะเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องเดียวที่ไม่ควรสลับนั่นคือการลบอย่างเดียวเลยนะ บวกกับคูณสามารถสลับโจทย์ได้เลย เอาที่เด็กๆถนัดนะคะ เด็กๆขาอย่างที่แม่เปย้ำไปนะคะ โดยการตั้งคูณเด็กๆจะเขียนแสดงวิธีหาคูณเนี่ยในแนวตั้งใช่ไหม เด็กๆจะต้องเขียนตัวเลขเนี่ยแสดงจำนวนที่อยู่หลักเดียวให้ตรงกันก่อน จากนั้นคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วถึงไปคูณในหลัก10นั่นเอง เราก็จะได้คำตอบอย่างที่แม่ไปให้ทิกไปตอนต้นนะคะ เราต้องไปเยี่ยมบ้านให้ครบทุกบ้านนะคะ เราต้องไปเยี่ยมบ้านให้ครบทุกบ้าน ถ้าไม่ครบตอบได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะมาดูที่ข้อ1ตรงนี้ดีกว่านะคะ เห็นไหมประโยคสัญลักษณ์ของเราคือ2คูณ35เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง แต่เวลาเรามาแสดงวิธีทำเราสามารถปรับได้นะคะ เปลี่ยนเอา 35 ขึ้นได้ในแบบนี้เลยนะคะ 35 คูณด้วย 2 นะคะ เรามาเริ่มคูณกันเลยดีกว่านะคะ 2 ไปคูณอะไรก่อนคะ 2 คูณ 5 ก่อนใช่ไหมคะ 2 คูณ 5 เราได้ เท่าไหร่คะ เราได้ 10ใส่ 0 เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปทดที่ 1 ในหลักถัดไป เสร็จแล้วเมื่อ2ไปเยี่ยมบ้านหน่วยแล้ว2ก็ต้องไปเยี่ยมบ้าน10เหมือนกันนะคะนั่นก็คือ2คูณ3นั่นเอง2คูณ3ได้6บวกกับตัวทดอีก1เราได้คำตอบคือ7เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบ70เลยนะคะเก่งมากๆเลยเราไปลุยที่ข้อต่อไปข้อต่อไปของเรานะคะก็คือ5คูณ64เช่นเดียวกันเด็กๆจะสังเกตเห็นที่ประโยคสัญลักษณ์เราจะขึ้นต้นด้วย5ซึ่งมันน้อยกว่า64แต่เวลาเราแสดงวิธีทำเราสามารถสลับโจทย์ได้นะคะเป็น64ขึ้นก่อนแล้วค่อยคูณด้วย5นะคำตอบเขาก็จะคงเดิมเหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะอ้าวมาเริ่มเยี่ยมบ้านกันเลยค่ะไปที่บ้านหน่วยก่อนเลย5 4เท่าไหร่คะ5 4 20ค่ะ เห็นไหมเริ่มก่อนหลักแรก20ใส่0แล้วไปทด2ในหลักถัดไป เราไปเจอบ้านหน่วยแล้วต่อไปเราก็ต้องไปบ้าน10นั่นเองนะคะไปบ้าน10นั่นเอง5คูณ6ได้เท่าไหร่คะ30บวกอีก2ด้วยนะกลายเป็น32เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้คือ320นั่นเองนะคะถึงจะได้เป็นคำตอบออกมานะอ้าวมาดูนะคะการหาผลคูณนะจำนวน1หลักกับ2หลักนะคะเด็กๆจะทำได้โดยนะคะนำผลคูณนะคะมาตั้งให้ตรงหลักก่อนนะคะอย่างที่แม่เปบอกเลยนะคะตั้งให้ตรงหลักแล้วก็เริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนแล้วถึงจะไปหลัก10ถ้ามีหลักร้อยก็ไปหลักร้อยต่อไปและถ้ามีการทดจำไว้ว่าคูณหลักไหนนำไปทดในหลักถัดไปนะคะอย่าสับสนนะ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยคนเก่งแบบฝึกหัดของเราข้อที่1มาอีกแล้วค่ะ4คูณ12แต่ว่าเราเวลาเราแสดงวิธีทำเราจะเอาอะไรขึ้นก่อนคะ ตัวมากกว่านั่นเองก็คือ12แล้วค่อยจับคูณกับ4เห็นไหม4 2เราได้8คูณหลักหน่วยเสร็จแล้วไปคูณหลัก10ค่ะ4 1 4คำตอบที่เราได้คือ48รวดเร็วทันใจเลยใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้คือการคูณนะคะทบทวนการคูณแบบไม่มีการทดก่อนต่อมาค่ะ5คูณ14ตัวตั้งคือ14จับคูณด้วย5นั่นเองแบบนี้นะคะ5 4เท่าไหร่5 4 20เราใส่0แล้วไปทดในหลักถัดไปด้วย2นะคะอย่าลืมวงไว้นะกันสับสนนะคะต่อมา5ไปเจอหน่วยแล้ว5ก็ต้องไปเจอ10ด้วยนะ5คูณ1ได้5อย่าลืมมีตัวทดอีก2เป็น7เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ70นะคะลุยต่อกันเลยค่ะที่ข้อ3นะคะแต่ประโยคสัญลักษณ์อันนี้เราเป็น25คูณ3โดยที่เขาขึ้นตัวตั้งมากกว่าเราก็ต้องไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะอย่าไปสับสนนะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงก็ขึ้นเลยค่ะ25คูณด้วย3แบบนี้นะคะเสร็จแล้วจับคูณทีละหลักเลยค่ะโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน3 5ได้15ใส่5ทด1ไปเลยนะคะเสร็จแล้ว3คูณ2เป็น6บวกอีก1เป็น7นะคะคำตอบของเราคือ 75 นะคะ ต่อมาข้อ 4 คือ2คูณ37ข้อนี้เขาเริ่มด้วยหลักน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนแปลงโจทย์ได้นะคะ สลับกันเลยเอา 37 มาเป็นตัวตั้ง คูณด้วย 2แบบนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วคูณหลักหน่วยก่อนเสมอเลยนะ ย้ำตลอดเลยให้คูณหลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ 2 ไปคูณ 7 เราจะได้ 14 ค่ะ ใส่ 4 แล้วทดด้วย 1 แบบนี้นะคะ เด็กๆข้อควรระวังที่เด็กๆมักจะผิดพลาดนะคะ เวลาทำเนี่ย เด็กๆมักจะลืมคูณทุกตัว เด็กๆจะคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วพอหลัก 10 เนี่ย เด็กๆเห็นตรงนี้ไม่มีนะคะ เด็กๆก็จะเอา3บวก1เป็น 4 แล้วดึงลงมาตอบ 44 แบบนี้ผิดนะ อันนี้คือข้อควรระวังที่แม่เปอยากจะฝากไว้เลยนะคะ การคูณต้องคูณทุกหลักนะคะ การคูณต้องคูณทุกหลัก เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะ นะ ฝากข้อสังเกตตรงนี้ไว้ก่อนนะคะเมื่อ 2 ไปคูณหลักหน่วยแล้ว 2 ก็ต้องไปคูณที่หลัก 10 นะคะ หลัก 10 ของเราคือ 3 ค่ะ 2 คูณ 3 เราได้ 6อันนี้ข้อควรระวังอีกเหมือนกัน บางคนตอบ 6 ทันทีเลยรีบคิดนะคะ ลืมตัวทดอีก 1 อย่าลืมนะ เพราะฉะนั้นแม่ไปถึงบอกว่าให้เด็กๆวงไว้นะคะ เป็นทริคนะ การลืมนะคะ เพราะเราจะเห็นชัดนะคะ ว่ามันอยู่ในวงนะ เพราะฉะนั้นเราได้ 6 แล้วเราต้องบวกอีก 1 กลายเป็น 7 ถึงจะใส่คำตอบ อีกข้อควรระวังที่เด็กๆควรระวังค่ะ เด็กๆเห็นช่องตรงนี้ไหมมันว่าง เด็กๆบางคนได้ 7 จะเอา 7 มาใส่ตรงนี้เลยไม่ได้นะ ต้องระวังนะคะ ข้อควรระวังอย่างมากเลยค่ะ เด็กๆหาคำตอบก็ต้องใส่บรรทัดผลลัพธ์หรือบรรทัดลูกของเรานั่นเองนะคะ ใส่ให้ตรงกันนะคะ อย่าไปใส่มั่วนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบ 74 นั่นเอง เย้ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมเอ่ยนะคะ มีทั้งการทดและไม่มีการทดนะคะ ไม่น่ายาก มาดูที่ข้อ 5 กันเลยดีกว่า ข้อ 5 ของเราค่ะ 16 คูณ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ อ้าว 16 ตั้งค่ะคนเก่ง แล้วจับคูณด้วย 6แบบนี้เลยนะคะ 6 5 30 ค่ะ 6 6 36 ใส่ 36 เลยได้ไหม ไม่ได้ ต้องใส่เพียงแค่หลักหน่วยคือ 6 นะคะ 36 ใส่ 6 ทด 1 ในหลักถัดไปใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้ 16 นะ เราได้ 36 ดังนั้นเราต้องใส่ 6 แล้วทดด้วย 3 นั่นเอง หลังจากนั้นอย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่วงให้เขาด้วยเพื่อความชัดเจนนะ จะได้ไม่ลืม 6 ไปเจอหลักหน่วยเสร็จแล้ว 6 ก็ต้องไปเจอหลัก 10 ต่อไปนะคะ ต้องเอาให้ครบนะ 6 คูณ 10 หลัก 10 นะ คือ 6 คูณ 1 6 1 6 มีตัวทดอีก 3 ค่ะ 6 แล้ว 7 8 และ 9 นะคะ ใส่ลงไปเลยคำตอบที่เราได้ก็คือจะกลายเป็น 96 แบบนี้นะคะต่อมา 13 คูณ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตัวตั้งของเราคืออะไรคะ 13 นะคะมันมากอยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะ จับคูณกับ 7 แบบนี้นะคะเด็กๆคะการขีดเส้นใต้นะคะมีตัวอย่างให้ดูแล้วอย่าลืมนะคะ7 3เท่าไหร่ทุกครั้งที่เราทำเราต้องเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเสมอเลยนะ7 3เท่าไหร่คะ7 3 21เพราะฉะนั้นจะใส่2หรือใส่1ใส่ตัวสุดท้ายนะใส่1ค่ะแล้วทดด้วย2ในหลักถัดไปต่อมา7ไปคูณกับหลัก10นั่นคือ7 1 7บวกอีก2ที่มีอยู่เป็น9นั่นเองข้อนี้เราตอบ91ทันทีเลยค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ยคะวันนี้เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมถ้ามีตัวทดก็แค่ทดในหลักถัดไปไม่มีตัวทดก็ไม่ต้องทดวิธีการเหมือนการบวกกับการลบเลยคือเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเสมอเลย นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคงควรค่าแก่เวลานะคะหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้นะคะไม่มากก็น้อยถ้ายังไม่เข้าใจนะคะสามารถนะคะกลับมาดูย้อนใหม่ได้ตลอดเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะแม่เปต้องขอบคุณเด็กๆมากเลยที่เข้ามาเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนกับแม่เปนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะ